ฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไงดี เชื่อใจฉันสิ ฉันไม่ได้ทรยศเธอ ไม่ ฉันจะไม่โง่เชื่อคุณอีกแล้ว ออนนี่รอฉันอยู่ แต่ฉันรักเธอ ฉันผิดไปแล้ว ฉันเสียใจจริงๆ ถ้าตอนนั้น ฉันไม่ทิ้งเธอไปตั้งแต่แรก หนังของคุณมันเก่าจริงๆ อะ หัวหน้า เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขานิยมทำแบบนี้กันเหรอ เสี่ยวฝูหนุ่มหล่อประจำออฟฟิศของเรา ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของเขาถูกความชราห่อหุ้มจิตใจเอาไว้ ผมไม่เด็กแล้วนะ ครับ เดือนหน้าผมก็จะอายุ 28 แล้วนะครับ ฮะ จริงเหรอ ทำไมคุณดูไม่ต่างไปจากตอนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆเลยล่ะ ทำไมคอลลาเจนฉันมันหมดเร็วจัง คุณควรจะทาครีมกันแดดเยอะๆนะครับ ครั้งที่แล้วโทรมาถามทำไมครับว่าจะรับทีมงานที่เป็นชาวต่างชาติดีไหม อะไรนะ ตอนนั้นคนมันเยอะเกินไปแล้วนะครับ ผู้ชายผิวดำแบบฉันก็เป็นที่นิยมของสาวๆไม่ใช่เหรอ และหน้าตาฉันก็ไม่ได้ดูใจดีขนาดนั้นด้วย ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสักหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่มองคนกันที่หน้าตาหรอกครับ รู้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เรานัดกินข้าวกันในทีมเหลือแค่เราสองคนที่เป็นผู้ชายในทีมนะ เราไปนัดบอร์ดกันเถอะ เจ้าลูกหมาฟู่ คุณก็เอาแต่อยู่ในออฟฟิศและทำแต่งานเพื่อหลีกเลี่ยงการนัดบอร์ดมาตลอด ผมคิดว่าการนัดบอร์ดไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ฉันขอแช่งคุณให้เดือนหน้าคุณต้องไปนัดบอร์ดเป็นร้อยครั้ง ใจร้ายเกินไปไหมครับ <coughs> หัวหน้าทีม พี่ฟู่ เกิดการทะเลาะวิวาทกันที่แถวถนนชิงซานค่ะ ทีมโจและคนอื่นๆกำลังไปดูการจราจรทางตอนใต้ของเมืองค่ะ รบกวนช่วยไปดูให้หน่อยนะคะ พวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ หัวหน้าผมไปขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวสิ ไม่ ไม่ต้อง ฉันจะขับเอง ฉันจะขับรถเอง คุณรีบไปกินข้าวเถอะ รวมตัวกันที่ประตูภายใน 2 นาที ผ่านไปครึ่งเดือนในที่สุดก็มีอะไรทำสักที คุณตำรวจเลือดร้อนมาแล้ว เปิดประตู ไอ้สารเลว เปิดประตูสิวะ เปิดประตูให้ฉันสิไอ้บ้า ฉันเรียกตำรวจมาแล้ว รีบมาเปิดประตูให้ฉันดีกว่า เปิดประตู ถ้าแตะต้องแมวกูก็จะต่อยมึง ได้ยินไหม ไม่ได้คบกันแล้วคิดจะหนีกันไปง่ายๆหรือไง เปิดประตูสิ <sighs> ไอ้เวรเอ้ย แมว แมวของฉัน คุณครับ คุณโอเคไหมครับ คุณโทรหาตำรวจใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมโทรแจ้งตำรวจเองครับ คนหายสินะ แฟนเก่าของผมแอบเอากุญแจบ้านของผมไป พอเขาเข้าไปหา เขาก็ล็อกประตูและไม่ยอมเปิดประตู แมวของผมเขาขู่จะฆ่าแมวของผมด้วยครับ เลยโทรหาคนเก็บกุญแจ แต่เขาขู่ด้วยมีด คนเก็บกุญแจเขาเลยไม่กล้าเปิดให้ผมครับ หลีกทางด้วยครับ ผมจะไขกุญแจให้เองครับ คุณมีเครื่องมือเหรอครับ ใช้เครื่องมืออะไร แค่ไอ้นี่ก็พอแล้ว คุณเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ อย่าโกหกตำรวจนะครับ ผมนี่แหละเจ้าของบ้าน เอกสารอยู่ในบ้านทั้งหมดเลยครับ คนในห้องเขาคือแฟนเก่าของผม เราเลิกกันแล้ว อะไรนะ คนในห้องเป็นแฟน คนในห้องเขาคือแฟนเก่าของผม เราเลิกกันไปแล้ว แต่เขาไม่ ก็คอยตามรังควานผม เขาไม่เปิดประตูและไม่พูดอะไรเลย ผมเป็นห่วงเขาจริงๆ อดีตแฟนหนุ่ม เพื่อนบ้านของเขากำลังยืนดูนินทาและหัวเราะเยาะ แต่เขาไม่สามารถโกหกตำรวจและอธิบายสถานการณ์อย่างใจเย็น จะมีใครที่เป็นรักร่วมเพศจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยุติธรรมจริงๆไหม ฟูลเลอร์ ครับ นับ1 ถึง 3แล้วถีบประตูเลยนะ ครับ 1 2เดี๋ยว นี่มันบ้านผมนะครับ 3นี่ตำรวจจอ อย่าขยับ ไม่มีคน มิมี่ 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 เราไปตามหาคนก่อนไหมครับ มิมี่ สวัสดีครับ ออกมาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ คุณครับ ไหนล่ะ คุณครับ คุณครับ ให้ความร่วมมือเถอะครับ การหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาหรอกนะครับ ทำไมไม่มีคนอยู่ล่ะ หัวหน้า มานี่เร็วครับ เกิดปัญหาอะไร ครับ เชี่ย เรียก 120 เร็ว เรียก 120 เร็ว
ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ตอนพากย์เสียงตัวละครอาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบก็สามารถเม้นบอกแอดได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะปรับปรุงให้นะคะ